ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพลอยอีกแล้วนะคะ ที่ PS Auto บ้านสวน Channel นะคะ วันนี้ยังคงอยู่กันที่โซนกระบะนะคะ ใครที่ตามหาปิกอัพหล่อๆนะคะ วันนี้พามาดูนะคะ Colorado LT Cab 2.5 ปี 2020 ทุกคนค่ะ รถสวยมากนะคะ ความสะอาดนะคะต้องมาเลยนะ ภายในกลิ่นหอมใหม่สดชื่นมาก เดี๋ยวเราไปดูกันที่ด้านนอกก่อนนะคะ เป็นธรรมเนียมของเรานะ ต้องเริ่มกันแบบนี้นะจ๊ะ มาดูกัน คันนี้นะคะ น้องเป็นรถสีเทา ฉ่ำๆนะคะ แม็กยางใหม่ลงให้แล้วกระจังหน้าเชฟวี่นะคะ สวยๆเลย ไฟหน้าฮาโลเจนนะคะ เดินเส้นขอบเทาด้วยนะคะ เพิ่มความแข็งแกร่งดูแบบแกร่งให้ตัวรถไปอีกนะคะ แล้วก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้ด้านล่างด้วย ในส่วนของล้อนะคะ ให้ดูว่าเราลงแม็กและก็ยางใหม่ให้นะคะ เป็นยาง 255/55R18 109 VXL นี่ค่ะ เป็นยางปีใหม่นะ ให้ดูนะ 10/23 นะคะ ยางปี 2023 นั่นเองนะคะ แม็กหล่อๆใส่ไว้ให้แล้วด้วยนะ กระจกด้านข้างนะคะ เป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ พร้อมไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกแบบนี้มาให้ด้วยนะคะ พร้อมฟอนต์โคโลโดตรงรุ่นมาให้ค่ะ มือจับสีเดียวกับตัวรถนะคะ แม็กไลเนอร์นะคะ เดี๋ยวเราจะดูแลให้นะคะ อันนี้ให้เพื่อนๆดูเลยว่ารถไม่เคยชนหนักเปลี่ยนเครื่องจมน้ำนะคะ เม็ดอาร์คเดิม ตะเข็บเดิมแบบนี้เลยนะจ๊ะ ทำความสะอาดขัดเคลือบสีนะคะ ทำสปาให้นะคะ ก่อนนำส่งแน่นอน ให้ดูมุมนี้กันบ้าง ล้อหล่อนะทุกคนนะคะ Duramax Diesel นะคะ Colorado LT ตรงรุ่นเลยนะคะ โลโก้ Chevy สวยงามมาก นี่เลยนะคะ ยางใหม่ๆ ตัวนี้จะเป็นตัว LT Cab นะเพื่อนๆ เพื่อนจะต้องเปิดแบบนี้นะคะ เปิดแบบนี้นะคะ ให้ดูนะคะ โดยรอบนะคะ เบาะภายในจะเป็นเบาะหนังนะคะ พนักพิงจะเป็นผ้าที่ให้ความยืดหยุ่นนะคะ แล้วก็แข็งแรงด้วยนะคะ เพื่อนๆที่สงสัยรถเคยชนหนักเปลี่ยนเครื่องจมน้ำไหมนะคะ ให้ดูว่าน็อตเดิมๆ ตะเข็บเดิมแบบนี้นะคะ รับประกันคุณภาพนะคะ พร้อมส่งทั่วไทยแบบอุ่นใจทุกคันค่ะ นี่ค่ะ พวงมาลัยนะคะ พร้อมถุงลมนิรภัย SRS Airbag เบาะนะคะ คู่หน้านะคะ ประหนึ่งแบบโซฟาดีๆที่บ้านเลยอะทุกคน ตัดเย็บ layer นะคะ สวยๆ แบบนี้มาให้เลย มาพร้อมกับถุงลมนิรภัย Airbags มาให้ด้วยคู่หน้าค่ะ ตรงกลางนะคะ ได้จอทัชสกรีนนะคะ เพื่อนๆเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ง่ายเลยนะคะ กดปุ่มรับสายตรงนี้ กดปุ่มโฮมตรงนี้ได้เลยค่ะ ปรับแรงลมทิศทางอุณหภูมิได้ง่ายตรงนี้ค่ะ ไฟฉุกเฉินอยู่นี่นะ โอเคนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา MT นะคะ คันนี้มาพร้อมกับ Book Service นะคะ ติดรถมาให้ด้วยรถเข้าศูนย์เช็คทุกระยะนะคะ รับประกันค่ะ ใหม่แท้ๆนะคะ ไฟเปิดได้ซ้ายและขวาม่านบังแดดมีกระจกในตัวด้วยค่ะ และคันนี้นะคะเป็น Chevrolet Colorado LT Cab 2.5 ปี 2020 นะคะ ราคาพิเศษเพียง 399,000 บาท ผ่อนเพียง 7,214 บาท ได้สูงสุด 7 ปี 84 งวดไปเลยนะคะ ชอบคันนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ